โอ้ยแล้วมีหมวกกันน็อกให้พี่อเล็กเปล่า
มี
มีด้วยเหรอ โอ้โห โอ้โห น่ารักมากเลย
ต้องตับนะ
พี่อเล็กขอลองได้ไหม
พี่อเล็ก you might have to just play Segway
<laughs> Why?
because this is
I want to try this one.
for the kids. No, because this is for the kids. This is for the kids. If it's for an adult like you, if you press the pedal, press the pedal forward.
Spinning! It's spinning! It's spinning!
Press the pedal forward.
It's too fast! โอ้โห Train your brain to be a genius นี่คือหนังสือฝึกยังไงให้เราเป็นอัจฉริยะไหนอธิบายให้ทุกคนฟังซิว่ามีหนังสือเล่มไหนที่ชอบบ้าง และทำไมถึงชอบ มีอะไรน่าสนใจในนี้ที่อาร์มี่ได้เรียนรู้บ้าง
พี่อเล็กต้องชอบอันนี้เยอะนะนี่
ทำไมอ่ะ
What is a genius เขาบอกเรื่อง genius จากคนเก่ามาเลย
แล้วคนไหนอาร์มี่ชอบมากสุด ทำไมอ่ะเขาคือใครอ่ะ
เขาเป็นเด็ก 13 ขวบที่ชนะเชส
อายุ 13 แล้วเขาก็เลยได้เป็น genius ใช่ไหม แล้วอาร์มี่คิดว่าอาร์มี่จะได้เป็น genius ในนี้หรือเปล่า
Genius มันเริ่มตั้งแต่เกิดพี่อเล็ก
อ้าวเหรอ
มันมาตั้งแต่เกิด มัน rare พี่อเล็ก
I think you're rare. Do you think you're rare?
As you think.
Air pollution, water pollution นี่คือสิ่งที่เรากำลังเจออยู่ทุกวันนี้ แล้วตัว water pollution เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
Water pollution คือเหมือนแบบกินไก่ทอดเสร็จเหลือแต่กระดูกก็โยนทิ้งในน้ำ
อ้าวแล้วมันไปส่งผลอะไรกันอ้าวก็พี่อะไรก็กินมันก็ดูง่ายดีนะ ก็กินไก่ทอดเสร็จพี่อะไรก็โยนใส่น้ำไม่เห็นเป็นไรเลย
เป็นถ้าเหมือนแบบเต่าว่ายอยู่ แล้วก็คิดว่ามันเป็น jellyfish ก็กิน แต่ว่ามันมี acid ที่ digest อาจจะไม่ได้
อ้าวแล้วอย่างนี้ควรที่จะทำยังไง ถ้ากินไก่ทอดเสร็จปุ๊บพี่อเล็กต้องไว้ที่ไหน
ต้องใส่ขยะ
อ้าวใส่ในเข้าไปในขยะเหรอ
ต้องในขยะ general waste นะเรา recycle ไก่ทอดไม่ได้นะ
ไก่ทอดนี่รีไซเคิลไม่ได้เหรอ
ใช่
ทำไมต้องรีไซเคิลไม่เห็นจะ
เพราะว่าถ้าเราไม่ recycle ของมันก็จะเต็มโลก แล้วมันก็จะเป็น landfill แล้ว landfill เยอะๆก็อาจจะไม่ดี เหมือนเก้าอี้นี้แตกแล้วตรงนี้หักแล้ว
อ่าฮะ
ก็ทิ้งใน recycle เขาก็อาจจะไป crush แล้วก็ทำเป็น landfill
แล้วมี example อื่นไหมที่สามารถเล่าให้พี่อเล็กฟังได้
รู้จัก e-waste ไหม
e-waste ไม่รู้จักคืออะไร
พวกไมโครโฟน โทรศัพท์ หูฟังที่พัง
อ่าฮะ อ่าฮะ
มันจะเป็น electric ถ้าเราทิ้งใน general waste มันจะปล่อยน้ำเกลือออกมา
ถูกไหมครับ
E-waste ก็คือ electronic waste
ทำไมต้องแยกอ่ะทิ้งรวมไม่ได้เหรอมันก็ง่ายนะ
คือเหมือนแบบตอนจะรีไซเคิลมันอาจจะมี chemical บวกด้วยอันนี้อาจจะแค่อันไม่ใส่ chemical ถ้ามันมาบวกกันมันอาจจะระเบิดเราก็เลยต้องเริ่มแยก
แล้วได้ข่าวว่าที่บ้านเนี่ยปลูกอะไรบ้าง
แตงกวา
แล้วอะไรอีก
กล้วย
แล้วทำไมถึงต้องปลูกที่บ้านเราทำไมแค่ไม่เราไม่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วไปซื้อ
เพราะว่าถ้าซูเปอร์มาร์เก็ตเขาอาจจะ unorganic
อันออร์แกนิกคืออามี่ต้องกินแตงกวาที่เป็นออร์แกนิกเท่านั้นเลยเหรอ
ใช่ถ้าเป็น unorganic มันจะขมๆ
อ๋อเพราะว่ามีอะไรอยู่ในนั้น
chemical
มี chemical ต่างๆเพราะฉะนั้นอามี่จะทำยังไงที่บ้านบ้างให้มันไม่มี chemical ไหนลองบอกทุกฮะไม่ใส่
ไม่ใส่ ต้นไม้ที่หนูปลูกหมดคือออร์แกนิก
คือดูแล้วเราเป็นคนที่สนใจในเรื่องของออร์แกนิกมากเหรอทำไมอามี่ถึงสนใจเรื่องนี้ครับ
เพราะว่าหนูสนใจเรื่องวิตามินข้างใน
วิตามินข้างในไหน
ตัวมัน
แล้วมันเป็นยังไงพี่อเล็กไม่มีความรู้เรื่องวิตามินเลย
หนูจะเหมือนแบบอยากแยกรู้ว่าอันนี้มีวิตามิน A เหมือนส้มมีวิตามิน C หนูอยากแยกออกจะได้รู้
โอ้โหเหรอแล้วหนูดูแล้วหนูรู้ป่ะ
ยังไม่รู้มาก
แต่ก็กำลังศึกษาอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วสิ่งที่สนใจเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรามีหนึ่งแล้วเรามีเรื่องของการปลูกผักที่ไม่มีสารเคมีใช่ไหมเป็นออร์แกนิก 100% ใช่ไหมครับและอามี่ชอบอะไรอีก
หนูชอบเล่น hoverboard
Hoverboard
Segway ก็เล่น
Segway ทำไมต้องเล่น Segway แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวสิ่งแวดล้อม
เพราะว่ามันใช้แค่แบตแล้วแบตก็ดีกว่าใช้พวกน้ำมันที่เปลือง
ก็คือเราใช้ Segway เนี่ยทำให้เราใช้น้ำมันในโลกน้อยลง
ใช่
อย่างนี้เหรอ
คือเหมือนแบบใช้ short distance เหมือนบ้านพี่อเล็กไกลจากบ้านหนู1 กิโล หนูก็ไม่ควรจะใช้รถก็ใช้ Segway ไปได้
เพื่ออะไร
เพื่อจะได้ไม่เสียน้ำมันเยอะ Oh, and don't forget a test.
What else? Okay.
Always must have S's when they work.
พี่อเล็กไม่เคยเล่น Segway มาก่อนนะโอ้ยแล้วมีหมวกกันน็อกให้พี่อเล็กเปล่า
มี
มีด้วยเหรอโอ้โหโอ้โหน่ารักมากเลย
ต้องตับนะ
อามี่เล่นให้ดูก่อนนี่คือ Segway ที่เป็นวิธี
นี่ไม่ใช่ Segway นี่ balance board Segway จะมีไม้จากตรงนี้
อ๋อไหนลองเล่นให้ดูซิ
ไม่เป็น
ว้าว โหเท่มากเลยถอยหลังได้ด้วย นี่ <laughs> แล้วเราไปข้างหน้ายังไงอ่ะ
ฮะไปข้างหน้าเหรอ ถ้าจะไปข้างหน้าต้องกดข้างหน้าแล้วก็วิ่งไปเลย
พี่เล็กขอลองได้ไหม
พี่อเล็ก you might have to just play Segway
<laughs> Why?
because this is
I want to try this one.
for the kids. No, because this is for the kids. This is for the kids. If it's for an adult like you, if you tip backwards, you just might go backward and hit there.
But you will save me.
Okay, fine. I'll tell you the tips if Okay.
โอ้มาจอดให้ถึงที่ด้วย
Worth a try.
It's okay พี่เล็กใส่ไม่ได้หรอกหมวกกันน็อกนี้
เดี๋ยวปรับ
ปรับให้ด้วยอ่ะ
Daddy ช่วยปรับหน่อย
<laughs>
Might fit.
Okay, let's try. It's a bit small.
I think it's because of the hair. You must
Okay.
push the air in. Anyway, the hair.
Okay.
Anyway, the hair.
Okay. <laughs> Okay.
I push it in and lock it
Okay. Okay. Oh, okay.
with a Daddy, you might need
<laughs>
to make this bit bigger. Here's a try.
Okay.
It's bigger.
พี่เล็กว่าอามี่ใส่ให้เลยก็ได้ Okay.
Here it is, and that there it goes.
Alright.
It doesn't fit you. We'll have to get a new one.
Okay. Okay, so มันเล่นยังไงอะอามี่ไหนบอกพี่อเล็กสิ
คือถ้าเป็น professional เหมือนหนูไม่ต้องใส่หมวกกันน็อก
นี่ <laughs> โอเค Whoop.
What คือถ้าเป็น professional เหมือนหนูไม่ต้องใส่หมวกกันน็อก
Whoa, whoa, whoa.
อุ้ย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 
You okay?
Yeah, because it couldn't go up slopes like those.
พี่อเล็กไม่เล่นแล้วก็ได้
Hit. You're busted.
<laughs> Can I try?
Okay. I think you're trying the bigger space here.
Okay.
I'll move everything.
Why is it moving?
You turned it off.
Oh, <laughs> okay.
Wait until it says Bluetooth mode.
Ah. Mm. Can you hold me? <laughs>
The first time I tried, it fell off.
Why is he moving? Why is he moving?
No, because you're just pressing
Oh, oh, oh.
one leg.
พี่เรียกว่าไม่น่าจะเดี๋ยวขอลองอีกรอบหนึ่ง
Okay then. Worth a handy try. Whoa!
Whoa, whoa, whoa.
<laughs>
Why? Why?
Okay, at least a good
Why?
try.
I think I need a helmet. Okay, okay,
This one it was let go.
okay, okay.
Okay, don't
How do I move? How do I move? How do I move?
press the pedals forward.
<laughs>
Press the pedals.
How do I move? It's spinning!
Press the pedals forward.
It's spinning! It's spinning!
Press the pedals forward.
It's too fast!
<laughs> Hey man, come on, get up.
Oh, okay. I'm dizzy.
At least you gotta try. Okay, back to following board.
โอ้ง่าย Okay, thank you, Army.
Like, subscribe, and share.
ตัวบูลด็อกของเรานี่ใช่บูลด็อกป่ะ
ถ้าเป็นบูลด็อกมันต้องเปิดตาอีกนิดนึง
งูเห่า งูบล็อกบล็อก งูกัดโอ้ยเจ็บ
<laughs>
โอเคเข้าใจยัง เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งไปเล่น อย่าเพิ่งไปเล่น เราต้องทำตาม